ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงใหญ่หน่อยนะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลห้วยพลูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับของเราเนื้อที่25ไร่เศษนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ2.7 ล้านนะครับนี่นะครับด้านหน้านะครับที่เราเห็นนะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับ ประมาณ180เมตรเลยนะครับถือว่าหน้าที่ดินของเรากว้างนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับจะทำเป็นบ้านจัดสรรทำโกดังนะครับของเราเหมาะเลยนะครับเพราะของเราเนี่ยครับด้านหน้านะครับรถ10ล้อนะครับจะค่อนข้างวิ่งเยอะนะครับเส้นนี้นะเนี่ยครับเนี่ย10ล้อกำลังวิ่งเลยเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งไปประมาณ1กิโลกับอีก600เมตรนะครับเราจะไปถึงเทศบาลห้วยพลูนะครับก็คือช่วงตลาดห้วยพลูนะครับประมาณ1กิโลกว่าๆนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงทางด่วนนะครับทางด่วนที่ ตัดไปจากบางบัวทองไปทางกาญจนบุรีนะครับนะครับไปนี่นะครับไปเจอตรงไฟแดงนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไป ทางด่วนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลกับอีก500เมตรนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่27กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่26กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่45กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับถนนเส้นนี้นะครับจะเป็นถนนหมายเลข4031นะครับเนี่ยเป็นถนนที่รถค่อนข้างวิ่งเยอะมากนะครับเนี่ยครับ แนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มแต่ตรงนี้นะครับ ของเราเพิ่งจะรางวัดไปเมื่อไม่นานนี้นะครับนะครับเสาเขตเราก็เลยคร่าวๆเอาไปก่อนนะครับแต่เนื้อที่จีนนะครับเจ้าของเขายื่นรางวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ25ไร่เศษนะครับเนี่ยครับของเราประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับของเราจะเลี้ยวนิดนึงนะครับเลี้ยวหน่อยนะเนี่ยครับเนี่ยของเราเริ่มจากตรงนี้นะครับเราก็ตรงไปนี่นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ180เมตรนี่ครับไปนี่เลยนะครับถือว่าได้ความกว้างเยอะนะครับหน้ากว้างติดถนนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านแถบนี้ก่อนนะครับส่วนด้านแถบโน้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะครับแนวที่ดินของเรานะครับนะเนี่ยครับผมทำให้ FC ได้ดูนะครับนะผมเขียนผังไว้แล้วนะครับเนี่ยจะได้ไม่งงนะครับ นี่ครับลักษณะนี้นะเนี่ยของเราจะโค้งหน่อยนะครับ นี่นะครับในส่วนตรงที่ช่วงด้านล่างนะครับตรงถนนเส้น 4031 นะครับของเราจะโค้งนิดนึงนะครับนะเนี่ยให้ FC ดูผังแบบนี้ก่อนนะครับนะเนี่ยครับความกว้างความอะไรนะครับผมวัดระยะไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเนี่ยไหมครับในตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยตรงนี้จะโค้งมานี่นะเนี่ยครับ ครับส่วนนี้นะครับเป็นถนนของเจ้านี้นะเนี่ยครับเพราะว่าเขา ทำถนนเข้าออกนะนี่ครับของเราจะโค้งนี่ไหมครับ นี่นะครับจะโค้งมานี่นะครับนะเนี่ยครับของเราเนี่ยที่ดินเราอยู่นี่นะครับ เนี่ยครับของเราจะเป็น นาข้าวนะครับที่ ข้าวกำลังออกรวงเลยเนี่ยครับของเราจะเป็นนาข้าวที่ ด้านหน้านี่เลยนะครับ นี่ครับของเราโค้งมันตามนี่นะเนี่ยครับโค้งมานี่หน่อยนะครับ เนี่ยครับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับ เหมาะเลยนะครับจะทำเป็น ที่ดินจัดสรรหรือว่าจะทำบ้านจัดสรรนะครับโครงการต่างๆนะครับเหมาะมากนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยบริเวณโดยรอบเนี่ยครับเห็นไหมจะมีพวกโกดังพวกโรงงานพวกบ้านจัดสรรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะครับแล้วก็ของเราติดถนนทางหลวงด้วยนะครับ จะไปตลาดห้วยพลูนะครับก็ใช้ระยะเวลาการเดินทางแป๊บเดียวนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ชอบแออัดนะครับออกเขาเรียกว่าออกห่างจาก ความเจริญออกมานิดนึงนะครับแต่ถือว่าไม่กันดารเกินไปนะครับออกมาประมาณนี้นะครับกำลังดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในช่วง ตลาดนะครับก็จะค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับแต่พอเราขยับออกมาหน่อยนะเนี่ยครับเราก็ได้หายใจหายคอโล่งๆนะครับแต่มองเห็นท้องนามองเห็นวิวทุ่งนานะครับ นี่ครับของเราจะเป็นพื้นที่ทำนาอยู่นะครับอันนี้ก็ด้านข้างนะครับที่เขา ปลูก ดอกรักเอาไว้นะครับแล้วรักแท้ด้วยนะครับใครบอกว่ารักแท้ไม่มีในโลก <laughs> อันนี้รักแท้นะครับนะแต่อย่าให้ยางเข้าตาได้เมื่อไหร่นะครับรู้เรื่องนะครับนะ ยางดอกรักเนี่ยครับเข้าตาแล้วตา เขาบอกว่าตาบอดเลยนะครับ นี่ครับผมเราจะมาตามนี้เลยนะนี่ครับ นี่ครับถือว่าเราได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนค่อนข้างเยอะนะครับ180 เมตรถือว่ากว้างนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับของเราก็มาตามนี่นะนี่ครับนี่คือ บริเวณข้างเคียงนะครับ นี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นโกดังเป็นโรงงานนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับติดถนนทางหลวงนะครับการเข้าออกสะดวกสบายนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่25ไร่เศษด้วยนะครับ ของเรามาตามนี้นะนี่ครับ พอถึงตรงนี้นะครับของเราก็ประมาณ คันนี้นะครับนะคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่ายื่นรังวัดนะครับยังรังวัดยังไม่ออกนะครับของเราก็เอาประมาณคร่าวๆนี้ก่อนนะครับนะนี่ครับเนี่ยเราจะเห็นแนวข้าวเราอยู่ส่วนคันนี้นะนี่ครับจะเป็นคันระหว่าง ของ เจ้านี้นะครับแล้วก็ของเรานะครับนะแล้วก็จากนี้นะครับผมย้อนกลับขึ้นไปหาถนนนะครับ เนี่ยพอไปหาถนนนะครับของเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ92เมตรนะครับเนี่ยจากถนนนะครับมาถึงแนวคันนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ92เมตรนะครับเนี่ยแล้วส่วนนี้นะของเราจากตัวนี้นะครับเราจะตรงไปถึงด้านท้ายเลยนะครับด้านแถบโน้นนะครับของเรานะครับด้านท้ายเราจะกว้างอยู่ที่ประมาณ400เมตรนะครับของเราจะเป็นลักษณะ เหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับนะเนี่ยครับของเราจะไปนี่เลยนะครับ400เมตรนะครับ นะครับพอเราเริ่มจากตรงนี้จุดแรกนะครับเนี่ยปึ๊บไปนะครับตรงบ้านคนนะครับพอบ้านคนนะครับก็ขยักออกหน่อยนะครับแต่เราจะได้ความกว้างด้านตรงถึงตรงบ้านคนนะครับประมาณ180เมตรนะครับ นี่ครับผมพาดูด้านแถบนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านแถบโน้นนะครับนะเพราะว่าด้านแถบนี้นะครับของเราจะรกๆนะครับเดินไม่ได้นะนี่ครับเดี๋ยวผมจะตัดไปด้านนู้นเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่อีกด้านหนึ่งของแปลงที่ดินของเรานะครับเมื่อกี้ผมอยู่ด้านแถบโน้นนะครับจากด้านแถบโน้นนะครับปึ๊บมาถึงผมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ180เมตรนะครับแล้วก็จากนี้นะครับไปถึงด้านแถบโน้นนะครับด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับจะอยู่ที่ประมาณ92เมตรนะครับของเรานะครับจากตรงถนนที่ผมยืนอยู่นี่ครับ พอมาถึงช่วงนี้นะครับของเราจะกว้างขึ้นนะครับนะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับลึกไปถึงช่วงท้ายนะครับเราจะอยู่ที่ประมาณ130เมตรแล้วนะครับด้านแถบนู้นนะครับจะอยู่ที่92นะครับมาตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ130นี่นะนี่ครับประมาณ130พอเรามาถึงตรงนี้นะครับของเราจะขยักนะครับนะนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ FC ดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้จะขยักนะครับนะเนี่ยตรงมุมนี้นะครับนะเนี่ยของเราจะตรงนี้ เนี่ยครับของเราจะขยักจากตรงเสานี่นะนี่ครับเท่ากับว่าของเราเนี่ยครับ ทางลงมาเนี่ยครับพอทางลงมานี่นะครับนะเนี่ยครับของเราก็จะขยักตัดออกไปนี่เลยนะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นของเจ้าอื่นเขาอยู่นิดนึงนะครับนั่นเนี่ยครับเนี่ยแต่ของเราเนี่ยคือ หน้ากว้าง180นะครับพอมาตัวนี้นะครับขยักไปตามนี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ขยักไปนี่นะครับไปอยู่ที่ประมาณ35เมตรนะครับเท่ากับว่าของเรานะครับ เนี่ยครับที่ว่าปลูกต้นมะเขือปลูกอะไรไว้เนี่ยครับส่วนนี้นะครับจะเป็นที่ดินของเรานะครับแล้วก็รวมถึงในส่วนตัวนี้ด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับจะเป็น ที่ดินของเราด้วยนะครับเนี่ยของเรานะครับเท่ากับว่าของเราเนี่ยผมย้อนกลับนะเนี่ยครับ เนี่ยตรงทางลงมาเนี่ยครับนิดเดียวเราปาดออกมานี่นะครับเนี่ย ปาดนี่แล้วก็มาตามนี่เลยนะครับ ครับก็มาประมาณ35เมตรนะครับพอ35นะครับของเราก็ขยักอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ส่วนด้านที่ติดถนนนะครับจะเป็นของเจ้าอื่นเขานะครับ เนี่ยครับส่วนนี้เราจะ ให้คนงานนะครับที่เขาเช่าอยู่นะครับ ของเรานะครับถนนนะครับรถค่อนข้างวิ่งเยอะนะครับ เนี่ยของเราก็จะมีบ่ออยู่ลูกนึงนะครับเนี่ยบ่อเล็กๆอยู่ลูกนึงนะครับประมาณ50ตารางวานะครับที่ทางเจ้าของขุดเอาไว้นะ เนี่ยครับอันนี้ก็ปาดออกมานี่นะครับอันนี้ของเจ้าอื่นนะครับของเราก็เฉียงมานี่นะ เนี่ยครับท่านใดที่จะทำบ้านจัดสรรทำที่จอดรถ10ล้อนะครับหรือว่าจะจัดสรรที่ดินขายนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับจะทำเป็นโกดังให้คนเช่าก็ได้นะครับ นี่ครับเสาเขตเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับนะ นี่ครับด้านหน้านะครับนะนี่คือเสาเขตเรานะครับพอจากตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็ตัดออกมาแถบนี้นะครับส่วนนี้ของที่เราเห็นเนี่ยครับของเจ้าอื่นเขานะครับ เนี่ยพอเราตรงนี้นะครับนะผมย้อนกลับไปนี่เลยนะครับ ของเราก็ตัดขึ้นไปหาตรงถนนที่ผมเดินมาเมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ยมานี่ประมาณ35นะครับก็ถึงเสานะพอถึงเสานี่นะครับแล้วก็ขยักมานี่ละนี่ครับ พอขยักมานี่นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นอีกประมาณ35เมตรนะครับเดี๋ยวเราก็ขยักอีกทีนะนี่ครับนี่ครับเราตรงๆไปนี่เลยนะครับถ้าว่าส่วนเนี้ย เป็นที่ของเรานะครับ นี่ครับแล้วก็ตรง ตามร่องน้ำนี่ครับตามชายขอบนี่มานี่เลยนี่ครับ เนี่ยพอมานี่ปุ๊บนะครับของเราเสาเขตเราจะอยู่มุมนี้นะครับ นี่นะครับนะเสาเขตเรานะครับแล้วก็จากนี้นะครับผมย้อนกลับขึ้นไปหาตรงเสาตรงนั้นครับอยู่ที่35นะครับพอ35ปุ๊บนะครับ ของเราก็จะ ยิงตรงไปเลยนะครับ จากตรงนี้นะครับ ไปอีกประมาณ90เมตรนะครับนะพอ90เมตรนะครับแล้วเราก็ตัดเข้าไปหาตรงต้นกฐินนะครับ จากมุมนี้นะครับไปหานี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ50เมตรนะครับพอ50เมตรนะครับของเราไปตามมุมนี้เลยที่เราเห็นนี่เราโล่งๆนี่นะครับนั่นเนี่ยเป็นที่ว่าปลูกข้าวอยู่นะครับของเราก็ยิงยาวไปนี่เลยครับย้อนกลับขึ้นไปหานู่นเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ400เมตรนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ของเราหมดเลยนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นลักษณะนี้นะครับให้ FC ดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะครับ นี่เลยเนี่ยครับลักษณะนี้นะครับนะเนี่ยนี่เลยนี่ครับเนี่ยส่วนนี้นะครับก็คือส่วนที่ ของเราโฉนดจะเป็น2ใบนะครับส่วนที่เป็นห้อยยาวออกไปนะครับอันนั้นจะอยู่ที่6ไร่2งานกับอีก60ตารางวานะครับ นะครับแต่ตอนนี้นะครับเรายื่นรางวัดออกไว้แล้วนะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ที่ดินของเรานะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่25ไร่เศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบลห้วยพลูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ2.7 ล้านนะครับด้านหลังนะครับผมอาจจะไม่ได้พา FC ไปดูนะครับเพราะว่าด้านหลังนะครับมันจะรกหน่อยนะครับนะครับถ้าท่านใดชอบสนใจนะครับ ก็วางมัดจำไว้นะครับตอนนี้เขายื่นรังวัดหมดแล้วนะครับ ด้านหลังผมอาจจะไม่ได้พา FC ไปดูมันรกนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับ